บรรยากาศในค่ำคืนนี้นี่ มันเป็นบรรยากาศที่สุดแสนวิเศษ จริงๆนะครับ อากาศที่หนาวเย็น ในช่วง ปีใหม่ ค่ำคืนนี้ ก็ก้าวเข้าสู่ คืนที่2ของเดือนมกราคมแล้วนะครับ 2565 ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสิเลอ พระธาตุเชิงชุมถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ ได้เข้มคือเกลือแท่บ่น้องสาว ฝนปล่อยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีคราวคราว น้ำหลากหนองหานฝูงปลาชวนกันพาลอยลงลำเปล่าดังใจผู้สาวที่ไปหวัง หวัง อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง ย่านผู้เขียวใบมอน ไปหลงคำวอนของคนมีตังย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอายขันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหาน ขอได้รับความขอบคุณจาก เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ บ้านกลางทุ่งนา คุ้งลูกพ่อแล บ้านบุญพลา245หมู่3ตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงด้วยนะครับที่ให้เกียรติ กับทีมงานสถานที่ สุดยอดมากๆนะครับคืนนี้ อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง ย้านผู้เขียวใบหม่อน ไปหลงคำวอนของคนมีตัง ย้านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศก ส่งใจกับนกไปบอกคนงาม เจ้าสีนานวลของอ้าย คันบ่ลืมไล่ฮักและถ้อยคำ อยากให้กลับลำคืนทุ่งหนองหาน ขอบคุณกบอึ่งอ่างคางคกและก็หนูนาด้วยนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสามคนในค่ำคืนนี้นะครับ ในบรรยากาศที่หนาวเหน็บ บรรยากาศในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ของปี 2565 ขอให้มีความสุข สุขสมหวังทุกท่านทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ ทุกท่านมีความสุขมากๆ นะครับ ขอบคุณ